ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวตะวัน channel วันนี้นะบ่าวตะวันตื่นเต้นหลายหลายเนาะ ที่จะได้ขับรถไปรับพ่อกับแม่เนาะ มาเที่ยวที่ประเทศไทยเนาะ อันนี้เราก็ขับออกบ้านตั้งแต่ตี 4 ครึ่งเนาะ เพราะว่าเราตื่นตี 4 ไง ช่วงนี้ก็รถใหญ่ก็เยอะหน่อยเนาะ เราน่าจะถึงที่จังหวัดเลยประมาณสักเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงนะ คือเราจะไม่ขับเร็วมากนะ ไอ้ฝนก็ตกลงมานิดหน่อย โอ้โห โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จังหวัดเลยเลยเนาะ ให้การเสียเวลา นี่เราก็ก้าวเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้ว โอเค ดูบรรยากาศทุกคน สวยงามเนาะ สวยงามมาก แต่ว่าทำ เขาเรียกต้นไม้ใบหญ้าเนาะ แบบว่ามีเยอะ แล้วก็มีภูเขาด้วย โอ้โห ภูเขาลูกนั้นสวยมากทุกคนดูดิ ตอนนี้เราก็ถึงที่ บขส. จังหวัดเลยแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปรับพ่อกับแม่เลยนะ น่าจะมาถึงแล้วนะ เขาบอกว่ารถหลวงพระบางมาถึงที่จังหวัดเลยประมาณสัก 6 โมงหรือ 1 ทุ่มนี่แหละ เราไม่แน่ใจนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้แล้วก็จะไปรอเลย รถจากหลวงพระบางมานะ เขาก็จะมาจอดตรงนี้แหละทุกคน อันนี้เป็นรถเลยหลวงพระบางเนาะ น่าจะประมาณสัก 1 ทุ่ม เดี๋ยวเรารอต่อไปเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น บขส. ที่จังหวัดเลยนะ โอ้โห นี่รถหลวงพระบางจังหวัดเลยก็มากันแล้วทุกคน เดี๋ยวเรารอ ไปรอรับเลยเนาะ <laughs> ใช่แล้ว โอเค จะใช่ไหมเนาะ น่าจะใช่ นั่นไงทุกคน เดินมาแล้ว
แม่นี่ได้
เออ ไป ไปครับ ไป มา เดี๋ยวเรารับแม่ก่อนนะ นี่ทุกคน เราก็รับมาที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ถือเสื้อผ้ารกรุงรังเลยเนาะ พ่อกับแม่ก็เอาของต้อนของฝากเนาะ เป็นหน่อไม้กับผักกูดเนาะทุกคน เอามาฝากลูกชาย โอเค เดี๋ยวเราไปหานอนแถวนี้เนาะ หานอนโรงแรมแถวนี้แหละ พอดีเราขับรถมารับพ่อกับแม่เองเนาะ เป็นอะไรที่แบบภูมิใจมากเลยนะ คนข้างหลังคือพ่อของเราเอง พอมาถึงเราก็พาหลานเรามาซื้อไก่ย่างห้าดาวนะ เพราะว่าหลานเราอยากกินไก่ย่างห้าดาวเนาะ นางบอกเห็นในทีวีน่ากิน เราก็เลยพามาซื้อกิน วันนี้เราซื้อตัวหนึ่งไปเลยเนาะทุกคน โอเค โอเค แล้วก็มานอนพักที่โรงแรมนี้กันนะ เรา เข้าไปเลย โอเค ห้องนี้ ห้อง 103 พอมาถึงห้องแล้วก็พากันกินข้าวทุกคนเนาะ อันนี้เรากินไก่ย่างห้าดาว เป็นอะไรก่อน ไก่ย่างห้าดาว แซ่บบ่
แซ่บครับ
ฮะ กินนะ แต่ก็กินคำใหญ่ๆ เหมือนเนาะ
กินให้หมด กินมันหมดหรอกว่า
แซ่บ เนี่ย กินในคำใหญ่ๆ เลย คำโต เข้าปาก เห็นแต่หน้าโทรทัศน์เนาะ
หนังมันแซ่บ
หนังไก่นะ หนังมันนั่น มันเข้าเครื่อง เข้าพริก เข้ารสพริกทอกพริกไทย มันโตเลย อ่ะ แบบ <laughs> สุดยอด โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม มื้ออื่นนะ เราจะได้เดินทางไปกรุงเทพแล้วนะทุกคนนะ โอเค วันนี้เราก็จะอาบน้ำพักผ่อนนอนแล้ว